ข้อ 6 2.5 ลบด้วยในวงเล็บ 1 หาร4ส่วน5ก็ทั้งหมดคูณกับในวงเล็บ 3.4 บวกกับ 0.8 หาร 0.1 เท่ากับเท่าใด นี่ก็ 2.5 ลบด้วยนะ นี่ก็บอกว่า 2.5 ลบด้วย 1 หารด้วย4ส่วน5นี่ก็คูณกับ 3.4 ก็บวกกับ 0.8 หาร 0.1 เท่ากับเท่าใด เพราะนั้นอันนี้ก็เป็น 2.5 ก็ลบด้วย นี่ก็ 1 หารก็เปลี่ยนเป็นคูณก็คูณ5ส่วน4อันนี้ก็คูณกับ 3.4 ก็บวกกับ 0.8 หาร 0.1 ก็เลื่อนมา 0.8 หารด้วย 0.1 ก็เลื่อนมาก็เป็น 8 หารด้วย 1 เนี่ยตัวบนเลื่อน 1 ตัวล่างเลื่อน 1 ตัวก็ได้เป็น 8 นะ ก็ได้เท่ากับ 8 เพราะนั้นก็บวกกับ 8 เพราะนั้นอันนี้ก็ได้เป็น5ส่วน4 2.5 ก็คือ25ส่วน10ก็ลบกับอันนี้ก็ได้5ส่วน4ก็คูณกับ นี้บวกกันก็ตั้งจุดให้ตรงกันเนี่ย เป็น 3.4 บวก 8 ก็คือ 8 เฉยๆก็คือ 8.0 ไม่ใช่เอา 8 ไปบวกกับ 4 นะไม่ใช่ เป็น 4 อันนี้ก็เป็น 11 11.4 อันนี้ก็เหลืออันนี้ก็ได้เป็นกวนก็เป็น 20 อันนี้ก็เอา ก็ได้เป็นคูณก็ได้ 50 เนี่ย 10 ไปหาร 20 ได้ 2 2 ขึ้นมาคูณ 25 ก็ได้เป็น 50 ก็ลบกับ 4 หาร 20 ได้ 5 5 คูณ 25 5 คูณ 5 ก็ได้ 25 เพราะนั้นก็ได้เป็นเท่ากับ อะไร 5 5 ส่วน 25 ส่วน 20 นะ 25 ส่วน 20 ก็ได้เป็น 11.4 เนี่ย 11.4 ก็คูณกับ 25 ส่วน 20 อย่างนี้ เพราะนั้นก็ตัดกัน 5 5 25 5 4 20 นี้เอา 4 ไปหารได้ไหม นี่เอา 2 ไปหาร 2 2 4 2 5 10 นะ 2 ไม่ได้ใส่จุด 2 7 14เพราะนั้นก็เป็น 5 5 25 5 5 5 25 5 7 35 ประมาณ 28 ก็ประมาณ 28 28 หาร 2 ก็ประมาณ 14 ก็ต้องตอบ 14 กว่าๆเพราะนั้นก็ตอบข้อ 3 14.25